แล้วตอนนี้มาอยู่กับไซออนที่ชนกับดาเลียส high elo กันนะครับ มา 13 ครับคนนี้
Leave no stone unbroken! Must be sated. Even the ground trembles.
First blood. You have slain an enemy.
I do not bleed. It will do. Death had its chance. Show me the enemy. Where is the thrill of carnage?
You have been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill.
I'll be back. Always marching.
แล้วจังหวะนี้เป็นจังหวะหากินของไซออนเลยนะครับ จังหวะคนหิวเหตุ ผมเห็นป่าผมจึงเรียกป่าแก๊งนะครับ แล้วก็ ulti ไปเลย ชนหนึ่งทีครับ แล้วก็ สับอีกหนึ่งทีป๊อปปี้ดันเข้ากำแพงครับ skill E ฆ่าไปเลยครับ
Care. Do I feel nothing?
You have been slain.
I'll drown you in your own blood. Is this what
พอกลับมาที่เลนเขากดดันผมหนักมาก ผมเข้าไปเอา EXP ไม่ได้เลย ผมจึงต้องถอยมาก่อน แต่ผมโดนเปิดก่อนดังนั้นผมจึงทำ damage เท่าที่ทำได้ในตอนนี้
Eyes disgust me.
ตัวเรามันเถียงอะไรเขาไม่ได้มากเราจึงฟาร์ม creep ใต้ป้อมชิวๆ
Noxus suffers
An ally has been slain.
แล้วเขาก็ทำให้ผมพลาดรถถังผมจึงกดมากๆแล้วสวนเขาไปหนึ่งชุด และจังหวะนี้เอาฟรีครับ
You have slain an enemy.
ตายไม่ว่าเสียรถถังไม่ได้
Shut down. An ally has been slain. An enemy has been
พอเป็นตัวที่แพ้เลนมากๆแล้ว เราต้องเงินนำเพื่อที่จะชนะเขาให้ได้ ผมเลยพยายามที่จะเอา2เพจแล้วก็ creep ทั้ง wave
More enemies.
Executed.
The quiet eats at me. These wounds bring no pain.
กลับเลนมารอบนี้ผมมาพร้อมกับซันไฟผมเลยเถียงเขาได้นิดหน่อย
I hear the screams.
Enemy double kill.
Break their will and their bones.
Killing spree.
ดาเลียก็เปิดผมอีกรอบผมจึงพยายามสู้เท่าที่ทำได้ ผมคิดว่าผมคงสู้ไม่ได้แล้วผมจึงเลือกที่จะ all in ใส่เขาแทน
You have slain an enemy. Rampage.
Die and be silent. Pain No feeling.
Executed.
Forget the faces of the slaves.
ถ้าตอนนี้ผมมีทั้งเกาะไฟ ผมมีทั้งตัดเลือด ผมไม่ กลัวดาเลียนแล้ว
Turret plating will fall soon.
ผมเห็นแสงลิบหลี่ตรงปลายภูเขาผมจึงรู้ชะตากรรม
Will ruin you.
Down. An enemy has been slain.
Where is the thrill of carnage?
An enemy has been slain.
Drink their blood.
Your team has destroyed a turret.
แล้วผมก็รู้สึกว่าผมกำลังจะตาย ผมจึงสวนเขาด้วยทุกอย่างที่ผมมี
You have slain an enemy.
ชนะอุ้ย
Is that all? Only cowards fear death.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. An enemy has been slain.
ดาเลียสเขาคงโกรธผมมากๆ เขาใส่ผมไม่หยุดเลย อันติหนึ่งที
Been slain.
ผมตายผมก็กำลังจะไปเก็บคีป แล้วเขาก็ทำสิ่งนี้ สับอีกทีหนึ่ง เขาคงโกรธผมมากๆแน่เลย
Victory!
แล้วถ้าใครสังเกตนะครับ ตานี้ผมยังไม่ได้ใช้แฟลชเลย